ผมย้ายกลับมาเป็นอาจารย์ที่จุฬานี่นะครับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ สองห้าสามห้า ก่อนหน้านั้นก็ไปเป็นอาจารย์สอนอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ ไปเป็นข้าราชการในองค์การอวกาศนาซาอยู่พักใหญ่เลยครับ ก่อนกลับมาประเทศไทยเนี่ยผมอยู่ในองค์การอวกาศ และผมทำงานทางด้านที่เรียกว่า Finite Element เนี่ยครับ แล้วปรากฏว่างานในขณะนั้นมีประโยชน์ต่อกิจการอวกาศ แต่เนื้องานเนี่ยมันตั้งอยู่บนคณิตศาสตร์ขั้นสูงและการคำนวณครับ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้กับงานในประเทศไทย อุตสาหกรรมในประเทศไทยได้หลากหลายครับ ความแข็งแรงของโครงสร้าง การคำนวณ ปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้นในสิ่งของต่างๆ ทำให้วิศวกร สมัยใหม่ ไม่ไม่ต้องลองผิดลองถูกมากนักแบบรุ่นเก่าๆครับ ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายไปไปได้ครับ อันนั้นเป็น เป็นความความยินดี สิ่งที่ยินดีมากที่สุดก็คือแต่งตำราครับ ผมกลับมาก็ได้ได้แต่งตำราแล้วตำราเหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปครับ ทำให้ให้ ช่วยยกระดับความเข้าใจ ในศาสตร์ของวิศวกรรมการคำนวณขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะผมอยู่ที่นู่นผมอยู่ในในระดับตอน ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับก็ก็ค่อนข้างสูงทีเดียวเป็นข้าราชการประจำของเขา และทุกสามปีเนี่ยผมจะกลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ครับ แล้วกลับมาเนี่ย ในบางส่วนของเวลาผมจะใช้เวลาตระเวนไปพูดตามมหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วถึงจุดจุดหนึ่งก็ก็ตัดสินใจนะทุบหม้อข้าวครับ <laughs> กลับมากลับมาสอน เริ่มต้นใหม่ในประเทศไทยครับในเชิงวิชาการผมคิดว่าเราเรานำหน้าค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ให้เกิดขึ้น คือ คณาจารย์ที่มีศักยภาพเหล่านี้ได้ส่งผลกระทบโดยการใช้ความรู้ของของของเราเนี่ยนะครับส่งผลกระทบสู่สู่ประเทศสู่ภาคอุตสาหกรรม ในภาคอุตสาหกรรมเท่าที่ผมได้ประสบมานะครับเขาจะไม่มีบุคลากรที่มีความรู้ที่ชัดเจน เนื่องจากเทคโนโลยีณวันนี้ ต้องการความรู้ในระดับสูงครับ คนที่มีความรู้ระดับสูงเนี่ยจะอยู่ตามมหาวิทยาลัย ถ้าเกิดคณาจารย์ได้ออกไปสัมผัสและได้ช่วยเขานะครับ ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะจะไปได้ได้ไกลมากกว่านี้เยอะเลยครับอันนี้เป็นเป็นส่วนที่ อาจารย์ในคณะเราสามารถเติมเต็มได้ณวันนี้นะครับ ในภาพรวมคณะของเราสามารถที่จะผลิตบัณฑิต มีบุคลากรภายในคณะที่มีศักยภาพสูง เมื่อเปรียบเทียบกับ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ผมกลับมานะครับ ความแตกต่างจะจะห่างกันมากทีเดียว Facility ต่างๆในในคณะครบครับ แล้วก็ศักยภาพโดยเฉพาะอาจารย์รุ่นใหม่ๆนะครับ เห็นเขาแล้วแล้วน่าชื่นชม ผมมาถึงคณะเนี่ยหกโมงเนี่ยผมจะเห็นรถหลายๆคันมามาจอดกันละ แล้วผมกลับหกโมงเจ็ดโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยผมก็ยังเห็นเขาอยู่นะครับ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมครับครับ ผมต้องต้องขอบคุณคณะวิศวะและและจุฬาที่ที่ชีวิตส่วนหนึ่งของผมเนี่ยได้มาเริ่มต้นใหม่ในประเทศไทย อันนี้อันนี้อันนี้สำคัญมากครับ ขอบคุณหลายๆคนที่อยู่ในคณะนี้ซึ่ง มีความอบอุ่นมากทีเดียว มาแล้วเนี่ยทุกวันนี้มาก็เจออาจารย์ก็ คุยกันหยอกล้อกันนะครับเป็นเป็นสิ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากครับในคณะครับ ศิษย์เก่าหลายๆท่านที่ได้จบไปนานแล้วอาจจะอาจจะไม่เห็นสิ่งนี้ แต่ผมขอขอเรียนว่าเป็นคณาจารย์ในนี้มีความสุขมากทีเดียวครับ